ลุงพลกับป้าแตนจะไม่ทนนะคะ เข้าพบแล้วทนายตั้มนะคะดำเนินคดีบุคคลหมิ่นประมาทลุงพลกับป้าแตนแล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก่อนรับชมแม่บุ๋มก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ค่ะจากกรณีในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ เพจธาราวุฒิขุดประเด็นนะคะ ก็ได้มีการโพสต์นะคะ ระบุว่าลุงพลกับป้าแตนจะไม่ทนแล้ว จอปรึกษาทนายดำเนินการกับบุคคลหมิ่นประมาทใส่ร้ายนะคะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่แบบมหากาพย์ยาวนานมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องราวของคดีของน้องชมพู่นะคะ แม้ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถจับคนร้ายที่ทำน้องชมพู่ได้นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดของคนทั้งประเทศนะคะ ได้รู้จักลุงพลและป้าแตนแห่งบ้านกกอกนะคะ กลายเป็นวิกฤตที่พลิกโอกาสพลิกชีวิตของคนทั้งสองคนนี้นะคะ ถึงขนาดมีแฟนคลับยอมทุ่มเงินสร้างบ้านให้นะคะ แล้วก็ซื้อรถบิ๊กไบค์ให้ขับด้วยนะคะ ชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออ่า หน้าหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้นะคะ เพราะคดีของหลานตนเองเลยก็ว่าได้นะคะ แม้ว่าล่าสุดนะคะจะมีดราม่าถล่มอย่างหนักหน่วงในโซเชียลนะคะ ถึงขั้นติดแฮชแท็กแบนลุงพลนะคะ คลิปนะคลิปก่อนหน้านี้แม่บุ๋มก็ได้มีการลงไปแล้วนะคะว่า ชาวเน็ตเนี่ยพากันแบนลุงพลกันนะคะ ก็ทำให้ทั้งสองคนนะคะเกิดความเครียดอยู่ไม่น้อยนะคะ กระทั่งนะคะทีมข่าวธราวุฒิขุดประเด็นเนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดเผยจากทนายสิทธานะคะ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ หรือทนายตั้มนะคะ เป็นเลขาธิการมูลนิธิงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคมนะคะ ระบุว่าพรุ่งนี้ สิบสอง กันยายน หกสาม ลุงพลและป้าแตนจะเดินทางเข้าพบตนเพื่อปรึกษาในการดำเนินคดีบุคคลที่หมิ่นประมาทใส่ร้ายนะคะ แฮชแท็กสาวทุกเรื่องให้สุด แฮชแท็กขุดประเด็นให้กระจ่าง ธราวุฒิขุดประเด็นนะคะ ใครนะคะที่ ยังข้องใจนะคะ หรือว่าแม่บุ๋มอธิบายไม่ละเอียดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูนะคะที่เพจธราวุฒิขุดประเด็นได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าทนายตั้มนะคะ เขาจะให้คำปรึกษากับลุงพลและป้าแตนยังไงนะคะ เดี๋ยวผมจะรีบมารายงานให้กับทุกคนได้ทราบนะคะ ก็ขอให้ตำรวจนะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะ จับคนร้ายให้ได้เร็วๆนะคะ และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ